ธรรมชาติของภาษานะคะจะออกข้อสอบอยู่ในสนามสำคัญสองระดับก็คือนะคะระดับม.ต้นแล้วก็ระดับม.ปลาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจทย์ฮิตติดดาวรายการที่จะมาช่วยวิเคราะห์เนื้อหาขาประจำที่มักนำมาออกข้อสอบวิชาภาษาไทยในสนามสำคัญต่างๆจนกลายเป็นโจทย์ฮิตที่พี่ยูต้องติดดาวให้นะสำหรับ อี พี นี้ขอนำเสนอนะดาวดวงเด่นที่จะมาเจิดจรัสในข้อสอบของเราชื่อว่าธรรมชาติของภาษาค่ะ ธรรมชาติของภาษานะคะจะออกข้อสอบอยู่ในสนามสำคัญสองระดับก็คือนะคะระดับม.ต้นแล้วก็ระดับม.ปลายข้อสอบระดับประถม โอเน็ต ป หก กับสอบเข้าม หนึ่ง โรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงยังไม่เคยพบว่านำมาออกนะคะส่วนม.ต้นจะไปเจอบ่อยอยู่ในข้อสอบภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎแข่งขันภาษาไทยระดับประเทศนะคะสอบเข้าม สี่ กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตรงนี้ยังไม่ได้ถามแบบชี้เฉพาะเจาะจงเจาะลึกลงไปที่ธรรมชาติของภาษาจะไปเจอกันอีกสนามหนึ่งของม.ต้นก็คือ โอเน็ต ม สาม นะคะส่วนพี่ม.ปลายค่ะพี่ม.ปลายจะไปอยู่ในข้อสอบภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎนะคะและข้อสอบ โอเน็ต ม หก ส่วนข้อสอบวิชาสามัญนะคะไม่เคยออกข้อสอบเรื่องธรรมชาติของภาษาเลยโอเคและนี่คือโจทย์ที่ติดดาวนะคะในแต่ละสนามสำหรับเรื่องธรรมชาติของภาษาค่ะ ใครติดตามรายการโจทย์ที่ติดดาวของพี่ยูก็จะรู้ว่าติดดาวโจทย์เป็นช่วงที่พี่ยูจะเก็งข้อสอบให้ตามหัวเรื่องที่นะคะเป็นดาวเจิดจรัสในแต่ละ อี พี นั่นเองอย่างเช่น อี พี นี้เป็นเรื่องธรรมชาติของภาษาเก็งข้อสอบให้เรื่องนี้แน่นอนค่ะโจทย์ถามว่าอะไรตามธรรมชาติของภาษาข้อใดไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษาใครที่มาดูเฉลยละเอียดอย่าลืมนะว่าถ้าทำมาก่อนก็จะดีมากเลยนะคะทุกคนคะตามธรรมชาติของภาษาอ่ะเงื่อนไขบอกว่าอะไรตามธรรมชาติของภาษาข้อใดไม่ใช่ค่ะ ข้อใดไม่ใช่นะไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษาพี่ขอโยงนิดนึงว่านะโยงว่าคำว่าธรรมชาติของภาษากับคำว่าลักษณะทั่วไปของภาษาตรงนี้มีความหมายคล้ายกัน มีความหมายคล้ายกันธรรมชาติของภาษาคือลักษณะทั่วไปที่แต่ละภาษามีร่วมกันซึ่งตรงนี้ที่เราเรียนมาก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อหลักๆถูกไหมคะตามหลักสูตรม.ปลายก็จะมีสี่ข้อหลักๆก็คือภาษาใช้เสียงสื่อความหมายนะคะข้อที่สองก็คือหน่วยเล็กๆประกอบกันจนเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นข้อที่สามค่ะธรรมชาติของภาษาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและข้อที่สี่นะทุกภาษาย่อมมีทั้งลักษณะบางประการที่เหมือนลักษณะบางประการที่แตกต่างกันอันนี้คือสี่หัวข้อสำคัญนะคะที่จะต้องรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของภาษาโอเคเรามาดูที่แนวโจทย์กันเราไม่ได้ลงลึกที่ประเด็นหรือรายละเอียดของเนื้อหา ดูแนวโจทย์ดูวิธีคิดนะคะพี่ออกมาให้เองห้า choice ค่ะ choice แรกเป็นธรรมชาติของภาษาหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเสียงในภาษาประกอบกันเป็นพยางค์หรือคำเพื่อใช้สื่อความหมายนะตรงนี้ก็ต้องดูทีละตำแหน่งเขาบอกว่าเสียงในภาษานะเสียงในภาษาอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาไทยก็มีเสียงพยัญชนะเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ถูกไหมอันนี้เรียกว่าเสียงในภาษาประกอบกันนะคะจนเป็นพยางค์หรือเป็นคำเพื่อใช้ในการสื่อความหมายอย่างนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของภาษาต้องติ๊กถูกให้นะคะเป็นธรรมชาติเรื่องอะไรเรื่องหน่วยในภาษาหน่วยเล็กประกอบกันจนเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นค่ะ หน่วยเล็กประกอบเป็นหน่วยใหญ่ หน่วยเล็กประกอบเป็นหน่วยใหญ่ ฮะหน่วยเล็กๆประกอบกันจนเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นนะหน่วยที่เล็กที่สุดของภาษาก็คือหน่วยเสียงในภาษาประกอบกันจนเป็นพยางค์นะคะถ้ามีความหมายก็เรียกว่าคำคำหลายคำรวมกันก็เป็นกลุ่มคำถูกไหมคะโอเคกลุ่มคำหลายกลุ่มคำสื่อความหมายได้ว่าใครทำอะไรก็ใหญ่ไปจนเป็นระดับประโยคอย่างนี้เรียกว่าเป็นตัวอย่างหน่วยเล็กประกอบกันจนเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นได้ถือว่าเป็นธรรมชาติของภาษาข้อที่หนึ่งจึงต้องตัดทิ้งค่ะ ข้อที่หนึ่งตัดทิ้งต่อไปช้อยข้อที่สองบอกว่าอะไรทุกคนทุกภาษาย่อมมีตัวอักษรหรือตัวหนังสือที่เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงพูดถ้าเมื่อกี้นี้นะคะได้ฟังที่พี่ยูทวนไปให้ว่าธรรมชาติของภาษามีสี่ข้อไม่มีข้อไหนเลยนะคะที่พูดถึงเรื่องตัวอักษรหรือพูดถึงตัวหนังสือที่เอาไว้ใช้แทนเสียงพูดเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์กันเราควรจะต้องไปโฟกัสเพ่งตรงที่เขาบอกว่าตำแหน่งแรกคือทุกภาษาซึ่งตรงนี้มันผิดค่ะทุกภาษาย่อมมีตัวอักษรหรือมีตัวหนังสือที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูดตรงนี้มีแค่บางภาษาเท่านั้น มีบางภาษาเท่านั้นและภาษาเขียนไม่เท่ากับภาษาที่แท้จริงของมนุษย์หรือไม่ใช่ภาษาธรรมชาติของมนุษย์ด้วยนะคะภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาธรรมชาติของมนุษย์ค่ะภาษาธรรมชาติของมนุษย์นะคะก็คือภาษาพูดค่ะ ก็คือภาษาพูดเพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้ไม่ได้อยู่ในธรรมชาติของภาษาข้อใดๆเลยนะไม่อยู่ในธรรมชาติของภาษาข้อใดเลยเพราะฉะนั้นข้อที่สองจึงเป็นคำตอบของเราค่ะเป็นคำตอบนะเฉลยแล้วนะตอบช้อยข้อที่สองทีนี้ช้อยสามช้อยสี่ช้อยห้าเป็นธรรมชาติของภาษาแน่นอนนะคะเช่นช้อยสามบอกว่าคำว่ารถไฟฟ้ามีใช้ในภาษาไทยปัจจุบันทุกคนคุ้นชินบางคนเคยได้ใช้แล้วล่ะแต่ไม่ปรากฏหลักฐานการใช้ในสมัยสุโขทัยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ข้อมูลเขาให้มาก็คือคำว่ารถไฟฟ้าปรากฏใช้อยู่ในสมัยหนึ่งก็คือสมัยปัจจุบันแต่ไปดูในศิลาจารึกหรือเอกสารหลักฐานโบราณใดๆก็ตามในสมัยสุโขทัยปรากฏว่า ไม่มีใช้ในอีกสมัยหนึ่งนะคะก็คือในสมัยสุโขทัยไม่มี อย่างนี้แปลว่านะคะคำว่ารถไฟฟ้าเป็นคำที่เพิ่งมีใช้ในสมัยหลัง อย่างน้อยที่สุดก็คือหลังจากสมัยสุโขทัยแน่นอนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงว่าภาษามันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะภาษามีการเปลี่ยนแปลงเท่ากับภาษา มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ภาษามีการเปลี่ยนแปลงประเภทการเพิ่มคำศัพท์เข้ามาใช้นะคะในอีกสมัยหนึ่งภาษามีการเปลี่ยนแปลง โอเคนะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเจริญก้าวหน้านะคะทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหนึ่งร่วมด้วยถูกไหมมีรถไฟฟ้าใช้วิทยาการเราก็เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นมีสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นจึงมีคำนะเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยโอเคข้อที่สามเราก็เลยทำมาอีกละตัดทิ้งค่ะนะคะสี่ห้าก็ตัดอยู่แล้วเพราะว่าแสดงนะคะให้เห็นถึงธรรมชาติของภาษาช้อยสี่บอกว่า เราสามารถสร้างประโยคให้ยาวขึ้นได้โดยใช้ส่วนขยายหรือสร้างประโยคอื่นมาประกอบค่ะช้อยข้อที่สี่เนี่ยเข้าไปเพ่งเล็งที่เรื่องของการสร้างประโยคให้ยาวขึ้นนะคะด้วยวิธีการก็คืออาจจะใช้ส่วนขยายนะเข้าไปขยายประโยคให้ยาวขึ้นหรือไม่ก็ใช้วิธีการประกอบจากประโยคอื่นค่ะเอาหลายๆประโยคมาประกอบกันอย่างนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่านะคะหน่วยที่เล็กเนี่ยประกอบกันจนเป็นหน่วยที่ใหญ่หน่วยที่ใหญ่เหล่านั้นสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติของภาษาพิวติกถูกให้นะคะก็เป็นเรื่องของหน่วยเล็กประกอบกันเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยเล็กประกอบกันเป็นหน่วยใหญ่หน่วยเล็กประกอบเป็นหน่วยใหญ่จดย่อๆนะคะหน่วยเล็กประกอบเป็นหน่วยใหญ่ ช้อยข้อสี่จะใช้วิธีคิดคล้ายๆกันกับช้อยข้อที่หนึ่งนะคะโอเคงั้นช้อยข้อที่สี่ตัดทิ้งค่ะและช้อยข้อที่ห้าเป็นธรรมชาติของภาษายังไงสมัยหนึ่งคนไทยใช้คำว่าโทรภาพรู้จักไหมโทรภาพนะคะซึ่งหมายถึงโทรทัศน์ television นะคะแต่ปัจจุบันเลิกใช้คำดังกล่าวแล้วก็คือเลิกใช้คำว่าโทรภาพแล้วนะคะสมัยหนึ่งใช้สมัยต่อมาไม่ใช้สมัยหนึ่งใช้โทรภาพสมัยถัดมาเลิกใช้แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของภาษานะคะอยู่ในหมวดหัวข้อเรื่องภาษามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ภาษามีการเปลี่ยนแปลงนะคะสมัยหนึ่งใช้สมัยถัดมานะคะสมัยต่อมาไม่ใช้แล้วนะมันมีการสูญศัพท์หรือเลิกใช้คำบางคำไปข้อที่ห้าก็แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของภาษานะคะอันนี้คือติดดาวโจทย์เรื่องธรรมชาติของภาษาโอเคค่ะ
Ultimate Thai New Version ยกเครื่องใหม่ พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแบบครบเข้ม ครอบคลุมเนื้อหาภาษาไทย ตามหลักสูตรและ Test Blueprint สกัดเนื้อหาที่จำเป็น ปักหมุดครบประเด็นที่เคยออกสอบ ตะลุยโจทย์คัดสรรหลากปี เพิ่มความมั่นใจเต็มที่ด้วยโจทย์เก็ง จัดกระบวนท่าวิธีคิดด้วย Harmonic Memo สมัครวันนี้รับฟรี สิทธิ์ทดลองสอบ วี พี Test for ที แคท หกสิบหก สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ V ทุกสาขา